เฮลโลคราวนี้เฟิร์นจะใส่ glitter สีม่วงค่ะ สีม่วงค่ะ ถ้าใส่ผงมุกเข้าไปนี่มันจะเป็นแบบแม่มด อยากได้ม่วงอมชมพูจะเป็นยังไงไม่เคยผสม
ลองดูสิครับ เอาชมพูไปให้ม่วงอมดูค่ะ
อร่อยไหมม่วง
มุกเหรอคะเนี่ย มุกเหรอคะ เปล่าถามว่าอร่อยไหมคะม่วงนี่คือมุกเลยเอาละโหนี่มุกซ้อนมุก
อันนี้ค่ะมุก
งงกันใหญ่
นี่ นี่ค่ะสีม่วง ใส่เก้าใส่เก้า ลามแอปเปิ้ล นี่ตัวเมลอนเมลอน นี่นะคะก็เป็นสไลม์ทั้งหกกระปุกที่เฟิร์นทำมาจากเซ็ตทำสไลม์ของpapaphaนะคะสีส้มค่ะ ส้มมุก วินิ่ม นี่ค่ะ เนื้อดีมากค่ะอันแรกที่ทำ จะแบบนิ่มๆนะคะ ดึงๆนิดๆ เสียงจิ้มก็ฟิน อ่ะลองแผ่ลองแผ่ลองแผ่ เมื่อยเมื่อย สีพีชหรือมะเขือเทศ <laughs> สีพีชนะคะ ตั้งใจจะผสมเป็นพีชนะอ้อลืมบอกค่ะ อันนี้กลิ่นสับปะรดนะคะ นี่กลิ่นพีช
กลิ่นสับปะรดภูแลปะคะ
อร่อยค่ะ นี่ มะเขือเทศ
ลองแผ่ดูสิคะยืดเป็นไงคะยืดโอ้
เป็นเป็นสีมุก ส้มชมพูนะคะ ยืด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  นี่ค่ะแล้วก็ แผ่ แผ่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 
แผ่เมตตาอยู่นะคะ
สีเปปเปอร์มินต์กินเปปเปอร์มินต์ โอ้ ดูสิ มันจะเป็นแบบเป็น ฟ้าอมเขียวนะคะเป็นสีมิ้นท์ แล้วก็ กลิ่นนี่ ไมมิ้นท์ไอติมกุลิโกรสมิ้นท์มิ้นท์มิ้นท์เลยค่ะ หอมมาก เป็นกลิ่นหอมที่หอมดมแล้วสดชื่นมากค่ะ นี่เสียงจิ้ม นี่นะคะ เป็นสีเขียว เมลอนค่ะ กลิ่นเมลอนค่ะ ดมแล้ว หอมอ่ะ หอมอ่ะ เฮ้ยเอามาก็ได้กลิ่นแอปเปิ้ลแล้ว หอมจังเลย ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว โอ้ กินแบบแอปเปิ้ลมาก สีของมันเป็นอย่างนี
ใกล้ใกล้ไปค่ะใกล้ไปค่ะ
้ นี่ค่ะสีของมันจะเป็นอย่างนี้นะ
ไม่ใช่สีของมันนะคะสีแอปเปิ้ล
ไม่ใช่ค่ะ สีของสลามค่ะ
อ๋อสีของสลามใช่ไหมคะโอเค อ้าวสลามขาดอ๋อนี่เป็นสลามรูปหัวใจ
เห็นไหมคะมันใสมากเลยค่ะ
อันนี้เป็นการโกหกท่านผู้ชมกันซึ่งซึ่งหน้าเลยนะคะ ผมว่าเป็นสีม่วงนี่วะค่ะอ๋อยังแผลใช่
นี่ เดี๋ยวคอยดูนะคะ มัน
อันนี้คุณใส่น้ำยาสลามมากไปวะครับ
เปล่าค่ะ เมื่อกี้มันตั้งใจให้มันขาด
อ๋อตั้งใจให้มันใสใช่ไหมครับ
นี่เห็นไหมคะ ใสมาก
ใสแบบนิ้วจิ้มทะลวง เอาไปครับสีม่วงครับสีม่วง
เอาใหม่เอาใหม่ไม่ไม่เห็นไหมเห็นไหม ม่วงนี่ใส่ glitter เข้าไปด้วย อุ้ย
อันนี้ตั้งใจปะครับ
หล่น
โอ้สวยครับแล้วหันหน้ามันสิ
ลงมาลงมาลงมาลงลงมาลงมาลงมา
อ๋อต้อง
โอ้
ลง
ร้องเพลงเรียกมัน
มีการร่ายมนต์ร่ายมนต์
ลายมนต์ด้วย อ๋อเรามีผู้ชมมานั่งดูอยู่การแสดงอยู่
ลงมาลงมาลงมาลง
โอ้เฟิร์นเล่นกลอะไรเนี่ย
ลงมาลงมาลงมาลง ลงมาลงมาลงมาลงลงมาลงมาลงมาลง
รู้สึกนัก ผู้รีวิวเราจะเมากินเสียงุนไปแล้วนะครับกินเมลอน
ลงมาลงมาลงมาลงลงมาลงลงมาลง
กลิ่นเหมือนลูกกวาดเลย
อุ้ย
ขาด
สวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้เพื่อนกันด้วยนะคะนี่